ดีครับทุกคนนะครับ เมื่อวาน ผมต้อง บอกก่อนนะครับ เมื่อวานผมเจอ เหมือนระบบสแกมเมอร์ จากช่องตอตอ โดยที่ว่าเขา ทำทีมาติดต่อเป็นลูกค้านะครับ แล้วก็ให้เราลองเข้ากลุ่มไลน์ ในกลุ่มไลน์จะชื่อว่า Outlet เข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะให้เข้าไปโพสต์ขาย สินค้าต่างๆ แต่พอผมลงขายไปปุ๊บ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาปิดเลย ในราคา ราคาหนึ่งที่ เอ่อ เราก็มองว่า เรามีกำไรนะ แต่ปัญหาคือ พอเข้าไปลงทะเบียนเสร็จเขา เริ่มให้เราเหมือนกับว่าจ่ายค่าสมาชิกก่อน แล้วเขาจะคืนให้ สามสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คืนให้ สามสิบเก้า บาท ถามว่ามันก็ไม่ใช่จำนวนเยอะนะ แต่ผมว่า ถ้าคุณจะเก็บค่าสมาชิกแบบเนี้ย คุณควรจะ เก็บจากตัวลูกค้าที่จ่าย ดีกว่าไหม เพราะผมรู้สึกว่าแปลกๆ ในห้องนะ ทั้งๆที่ไลน์กลุ่มพระอื่นที่ผมเห็นนะ ก็ไม่ได้มีการซื้อขายแบบตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งเข้ามาแบบนี้ แต่ ในไลน์ของเขานี่แบบโอ้โห เข้ามาแบบคนเข้ามาเหมือนเหมือนตลาดมันคึกคักมาก บรรยากาศมันเร่งเร้าเหมือนกับว่าจะให้เราจ่ายตังค์ให้ได้เพื่อเป็นสมาชิกเขา แล้วก็มีการโพสต์สลิปว่า ได้รับเงินแล้วจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยได้รับเงินเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ ซึ่งบรรยากาศมันผิดปกติ ผมมองว่ามันผิดปกตินะ เหมือนเราถูก เชื้อเชิญเข้าไปในห้องเชือด สถานการณ์ยังไงอย่างนั้นครับ วันหนึ่งต่อต่อหัวต่อคนถ้าเจอสมาชิกแบบนี้แล้วไม่สามารถ เบิกเงินออกมาได้นะ ต่อวันสักร้อยคนเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ย มันก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ต่อวันนี่ถือหลักหมื่น หรือเผลอๆอาจจะมากกว่านั้นถึงหลักแสน เป็นไปได้คนที่ ไม่เข้าใจในระบบนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าการค้าขายแบบนี้มันแปลก แล้วผมมั่นใจนะ อย่างเงี้ยสแกมชัวร์ เหมือนว่าตีเนียนหลอกให้เรา ยอมลงทุนถึงแม้จะเป็นจำนวนเงินเล็กๆน้อยๆ แต่ผมว่าไม่คุ้ม ผมเลยไม่สมัคร เพราะนั้นอยากจะเตือนทุกๆท่านนะครับ ที่ทำการค้าขายออนไลน์ ยังไงอย่าเห็นแก่เงิน ที่ว่าเอ้ยเราได้ เพราะบรรยากาศในการพูดคุยเนี่ยมันก็แปลก ไม่มีการถามอะไร มีแต่ เร่งแต่จะปิด เดี๋ยวจ่ายตังค์ตอนนี้เลย เดี๋ยวโอนเลย อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ครับ เชื่อผมสิ ผมเห็นมาเยอะ <laughs> โอเคนะครับ เป็นการ บอกกล่าวกัน ในสิ่งที่ว่าเราเจอมา แล้วขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในโพสต์นี้นะครับ ขอบคุณครับ